โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็อาจจะหายไปนานค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ ก็จะเริ่มกลับมาปล่อยคลิปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อากาศเริ่มคงที่แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาอัปเกรด อ่า มาอัปเดตร้านค้านะครับ แล้วก็แนะนำนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ อ่า เปิด อ่า เนี่ยครับ หีบชุด อ่า ที่เก็บสะสมมานานนะครับ จะเป็นชุดจำพวก อ่า สามวันสี่วันที่เราเอามาย่อยนะครับ ก็แบบนี้นะครับ อ่า โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มแรกมาอัปเดตร้านค้านะครับ ก็มี อ่า ปีศาจไฟทักษะนะครับ สำหรับอัพ อ่า skill สัตว์ regen นะครับ สำหรับใครที่มีเพชร สองหมื่น นะครับ แนะนำว่า สองหมื่น นะครับ อ่า มีกล่อง อ่า เลือกสัตว์เลี้ยงในตำนานนะครับ ผมแนะนำเป็นแมวซุกซนนะครับ อ่า ในกล่องนี้มีอยู่สามตัวนะครับ มังกรพระสุธา อ่า ปาดนกฮูก แล้วก็ อ่า แมวซุกซนนะครับ <coughs> ก็สำหรับใครจะเลือกนะครับ ผมแนะนำเป็นแมวซุกซนนะครับ ค่อนข้างเก่งพอสมควรนะครับ อ่า สำหรับตัวแรกนะครับ มังกรพระสุธานะครับ ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ อ่า แล้วก็นกฮูกนะครับ ก็ยังไม่มี ยังไม่เห็นใครเล่นนะครับ ก็ อ่า ทั้งเซิร์ฟนี้เซิร์ฟนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็แมวซุกซนนะครับ ปาเค้กได้นะครับ ค่อนข้างโกงพอสมควรนะครับ สำหรับ อ่า ผู้เล่นใหม่ที่หาสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับ ก็แนะนำอยู่นะครับ แมวซุกซนนะครับ ค่อนข้างเก่งอยู่นะครับ แล้วก็อีกตัวนะครับ แทมทาโร่นะครับ ถ้ามาก็จัดได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีเพชรไม่ถึงเนาะ ก็ไม่สามารถเอามารีวิวให้ได้นะครับ อ่า สำหรับภารกิจ ก็ยังเป็นกล่อง อ่า <coughs> ชุด อ่า สิงโตนะครับ สำหรับกล่องเขาจะให้ อ่า สุ่มนะครับ ชิ้นส่วนหนึ่งชิ้นนะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนหัวนะครับ ทรงผมก็จะเป็น อ่า แบบนี้นะครับ อ่า สำหรับเครื่องแต่งกาย ใบหน้านะครับ ใช่อันนี้หรือเปล่าวะ ของตกแต่งนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ ชุดนะครับ อ่า ก็จะมีอยู่ หก อย่างนะครับ หนึ่งกล่องสามารถสุ่มได้นะครับ ก็ อ่า สุ่มซ้ำได้นะครับ ก็คือสามารถได้ของซ้ำได้นะครับ ก็ควรพิจารณาไตร่ตรองดีๆนะครับ อาจจะหมดเยอะหมดน้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับ อ่า มาถึงไฮไลท์นะครับ สำหรับคลิปนี้ <coughs> <coughs> อ่ะก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นการย่อยชุดนะครับ วิธีย่อยก็แบบนี้เลยนะครับ ถามว่าเศษมาจากไหนนะครับ มาจากการเล่นปกติลงดันนะครับ อ่า เวลาย่อยเราก็จะได้เศษกล่องมานะครับ แล้วก็นำเศษกล่องไปรวมเป็นกล่องนะครับ สิบห้า เศษก็จะได้หนึ่งกล่องนะครับ สำหรับระดับสีเขียวนะครับ สำหรับระดับสีฟ้านะครับ ก็ สิบสอง เศษนะครับ ก็ระดับสีเขียวก็มีโอกาสได้ระดับสีฟ้านะครับ เปิดสีฟ้าก็มีโอกาสได้ระดับสีม่วงนะครับ แต่ <coughs> อ่า โอกาสค่อนข้างน้อยนะครับ ตอนนี้กล่องมีอยู่ ห้าสิบเอ็ด กล่องนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิด อ่า กล่องไม้ธรรมดาธรรมดานะครับ สามกล่องนะครับ อ่ะ กล่องแรกครับ อ่า ของที่ได้จะเป็นของถาวรทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ วิธีหาชุดนะครับ อาจจะไม่ได้สวยมากนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สีเขียวก็มีโอกาสได้สีฟ้านะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเปิดครั้งเดียวหมดเลยนะครับ ปึ๊บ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  เปิดไปเลยครับ สี่สิบ กล่อง ปั๊บ ก็จะได้ของซ้ำมาบ้างนะครับ อ่า ก็ได้ของสีฟ้ามา สี่ ชิ้นนะครับ ก็เรท drop อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่า ต่อไปเป็นระดับสีฟ้านะครับ ก็ชุดที่ผมอยากได้ก็เป็นชุดนักเรียนนะครับ เรามาเปิดกันเทสก่อนสักหนึ่งกล่องนะครับ อ่า ได้แว่นนะครับ กล่องที่สองครับ โอ้ สวยอยู่นะ กล่องที่สามครับ <coughs> โอเค เปิดทีเดียวห้ากล่องครับ ปั๊บ อ่า ไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่า ชุดที่ได้มานะครับ เดี๋ยวขอเปิดเป็น อ่า ถอดออกก่อนนะครับ อ่า สีเขียวนะครับ ทั้งหมดเนาะ เนี่ยครับที่เราได้มานะครับสำหรับรูปหมวกนะครับ อ่า นี่นะ ก็จะมีของซ้ำบ้างอะไรบ้าง แต่ทั้งหมดเป็นของถาวรหมดเลยนะครับ ก็จะแต่งแบบสไตล์เก๋ไก๋อย่างนี้ก็ได้นะครับ ชิลๆไปเนาะ นี่นะครับ ก็ วิธีหาชุดคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่อ่ะ ยังไม่รู้นะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ โอเคก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ